สวัสดีคุณลูกค้าคนพิเศษของ ogga-idea ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้ฟังด้วยครับ เทรนด์สินค้าที่นิยมในปีนี้นะครับจะเน้นกลุ่มของ Eco เลยครับคำว่า Eco นะครับเราจะเน้นเรื่องความยั่งยืนนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็มีผลกระทบต่อโลกให้น้อยที่สุดเลยครับทาง ogga-idea นะครับเรามีความรอบคอบตั้งแต่การเลือกวัสดุนะครับและกระบวนการผลิตสินค้าต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่เป็น ESG หรือ BCG ของหลายๆ บริษัทเลยครับโดยมักจะผลิตจากวัสดุที่สามารถใช้ซ้ำหรือส่งเสริมการนำมาใช้ใหม่ครับ และให้ของขวัญรักโลกชิ้นนี้เป็นตัวแทนคำขอบคุณ และแสดงถึงความเอาใจใส่คุณลูกค้าคนสำคัญของบริษัทของท่านและโลกใบนี้ครับ วัสดุ eco-friendly นะครับเป็นวัสดุที่มีความนิยมมากนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า rPET ครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังนะครับว่า rPET คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาทำความรู้จักกับ PET ก่อนนะครับ ขวดน้ำพลาสติกใสนะครับที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับ บ้านเราเนี่ยก็จะมีขวดน้ำพลาสติกใสแบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่า PET ครับ ทุกคนคงเคยเห็นและก็คงเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเอาขวดน้ำที่เราใช้หมดแล้วนะครับ ไปรีไซเคิลมันออกมานะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า rPET ครับ
rPET ย่อมาจากคำว่า Polyethylene Terephthalate หรือ Recycled PET นั่นเอง
ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกที่มีคุณภาพสำคัญในการรีไซเคิล การนำขวด PET มารีไซเคิลเป็น rPET ช่วยลดการใช้วัสดุใหม่ ลดการสร้างขยะพลาสติกที่สิ้นเปลือง และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นครับ โดย rPET ถูกผลิตจากการรีไซเคิลของขวดพลาสติก PET ที่ใช้งานแล้ว แยกส่วนต่างๆออก เหลือแต่ส่วนของขวดพลาสติกใส นำไปบดเป็น flake นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนนำเข้ากระบวนการอัดเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิลเพื่อนำไปเข้ากระบวนการทอเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่เราเรียกว่าผ้า rPET หรือพลาสติก rPET ต่อไปครับ กระเป๋า sling bag ตัวนี้ครับก็ผลิตจากวัสดุที่ทำจาก rPET นะครับซึ่งกระบวนการผลิตของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็น RCS Standard ในการผลิตครับเราอยากจะบอกเลยนะครับกระเป๋าใบนี้เราใช้ขวดน้ำพลาสติกขนาด 1 ลิตรเนี่ยจำนวน 15 ขวดนะครับผลิตกระเป๋าได้ 1 ใบ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีการสั่งนะครับกระเป๋า 1,000 ใบนะครับเราสามารถที่จะรีไซเคิลขวดน้ำเนี่ยได้ทั้งหมด 15,000 ขวดเลยครับที่เราเห็นกระเป๋าแบบนี้นะครับจริงๆเขาเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับแต่ว่าเวลาเราพับเก็บแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเก็บเนี่ยสามารถใส่อยู่ในช่องซิปช่องเดียวแบบนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยครับ พอเวลาเราเปิดออกมานะครับรูดซิปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะพลิกนะครับด้านในตัวกระเป๋าเขาออกมา ซึ่งตัวผ้าเนี้ยเขาจะไม่ยับนะครับเขาเป็นเนื้อผ้าที่ทำจาก rPET นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อผ้าเนี้ยป้องกันการยับด้วยนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับตัวซิปอันเนี้ยที่ซ่อนอยู่ด้านในเราก็ ปิดเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาตรงนี้ซ่อนเก็บไว้ข้างในกระเป๋าได้เลย ซึ่งหรือว่าเราจะเอาไปใช้ไว้เก็บของอะไรต่างๆไว้ด้านในได้ด้วย อันนี้ฟังก์ชันการใช้งานกระเป๋าตัวนี้ครับเห็นใบเล็กๆนี้นะครับมีฟังก์ชันเยอะมากเลยนะครับ มาดูกันครับตั้งแต่ตัวสายสะพายของเขานะครับอันนี้นะครับเราสามารถสะพายได้ทั้งคนที่ถนัดซ้ายแล้วก็ถนัดขวานะครับเพราะตรงด้านล่างเขานะครับสามารถที่จะย้ายฝั่งได้นะครับอย่างสมมติคนที่ถนัดซ้ายนะครับอาจจะใช้ฝั่งนี้ คนที่ถนัดขวานะครับก็แค่ปลดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ย้ายไปใส่อีกฝั่งหนึ่งได้ครับ ทำง่ายๆแค่เท่านี้ครับก็ย้ายฝั่งได้แล้วครับ อันนี้เรามาดูด้านหน้ากันครับด้านหน้าของกระเป๋านะครับตรงนี้เราจะมีแถบสะท้อนแสงนะครับพร้อมกับซิปที่เป็นกันน้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกระเป๋านะครับผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นผ้าที่สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ และตรงด้านข้างนะครับตรงนี้เขาจะเป็นการทำซิปแบบซ่อนซิปนะครับเพื่อป้องกันการโจรกรรมได้ด้วยครับ รูปทรงเขาจะเป็นการซ่อนนะครับซึ่งเวลาเราสะพายเนี่ยตัวซิปอันเนี้ยมันจะอยู่ติดกับถ้าสมมติเราสะพายด้านหน้าตัวซิปมันจะซ่อนอยู่ด้านใน ถ้าเราสะพายด้านข้างหลังเนี่ยตัวซิปมันก็จะซ่อนอยู่ด้านหลังเรานะครับซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะมารูดซิปเปิดขโมยของได้ครับและตรงสายสะพายของกระเป๋านะครับเขายังจะมีช่องนะครับเอาไว้ใส่กระบอกน้ำได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกน้ำทรงยาวแบบนี้นะครับก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ แบบนี้เลยนี่ สายก็สามารถปรับไซส์ได้นะครับถ้ายาวไปก็ปรับให้สั้นได้หรือว่าปรับให้ยาวขึ้นก็ได้ครับ สำหรับวิธีการทำโลโก้บนกระเป๋านะครับเราจะมี plate ตรงนี้มาอยู่แล้วนะครับไซส์จะขนาดนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยการทำโลโก้จะเป็นการทำ UV print นะครับพิมพ์แบบสีสีนะครับลงไปบนโลโก้ตรงนี้ได้เลยนะครับและกระเป๋าตัวนี้นะครับเรายังมี packaging นะครับเป็นถุงพลาสติกที่ทำจาก rPET ด้วยนะครับใส่มาให้นะครับพร้อมกับพิมพ์สเปคสินค้ามาให้แบบนี้เลยครับ และสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ